สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Podcast HR Talk ครับ กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูร วันนี้ที่เราจะคุยกันนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่มี ผู้บริหารของบริษัทนะหลายบริษัทเหมือนกันนะครับ ก็เข้ามาสอบถาม นะว่า เอ๊ะทำไมบริษัทเราอะอบรม ทีมเวิร์กก็ตั้งเยอะ ปลายปีทีไรจะต้องมีเรื่องของการอบรมเพื่อสร้างการทำงานเป็นทีม นะบางที่ก็บอกใช้ชื่อหลักสูตรดูเท่ๆหน่อยมาอบรม team building ตอนปลายปีก็ไป outing กัน แล้วก็จัดอบรมกันสักหน่อยเพื่อเสริมสร้างทีมงาน นะฮะ แต่พอกลับมาแล้ว เอ๊ะทำไม การทำงานยังคงเหมือนเดิมพฤติกรรมไม่เห็นมันจะเป็นทีมเวิร์กมากขึ้นเลย นะครับ ประเด็นตรงนี้เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับว่าไอ้ทีมเวิร์กเนี่ยที่เราผู้บริหารหลายบริษัทอยากได้นะครับ อยากมี ให้มันเกิดขึ้นในบริษัทเนี่ย แค่เพียงการอบรมปีละ1ครั้ง ครั้งละประมาณสัก 2-3 วันเนี่ยมันจะสร้างทำให้บริษัทเรามีทีมเวิร์กอันแข็งแกร่งได้สักแค่ไหน นะท่านผู้ฟังเชื่อเรื่องของการอบรมแล้วการสร้างทีมงานแค่ไหนนะครับ จริงๆประเด็นของทีมเวิร์กเนี่ยต้องบอกว่า มันไม่ใช่ knowledge นะถ้าท่านเคยฟัง episode เก่าๆของผมเนี่ยนะครับ ผมมักจะแบ่ง competency ของคนเราที่จะมาทำงานเนี่ยแยกเป็น 3 ประเภท ก็คือ knowledge ความรู้นะฮะ skill คือทักษะที่ต้องอาศัยความชำนาญกับอีกตัวหนึ่งก็คือ ability หรือ attribute ก็คือพฤติกรรมบางอย่างความสามารถเฉพาะตัวบางอย่าง ซึ่งมันต้องแสดงออกมาให้เราเห็น นะฮะตัว knowledge เนี่ยอบรมได้ถูกไหมครับ ถ้าเขาขาดความรู้เรื่องนั้นเราส่งไปอบรมนะครับลูกน้องเราต้องการยังขาดความรู้ทางด้านกฎหมาย เราก็ส่งไปอบรม 1 วันกลับมาเขาก็รู้กฎหมาย นะครับถ้าลูกน้องขาด skill อบรมได้ไหมฮะ ได้แต่กลับมาแล้วก็ยังไม่มี skill มันจะต้องมีโปรแกรมเสริมสร้าง skill ตัวนั้นต่อเนื่องหลังจากที่ฝึกอบรมกลับมาแล้วมิฉะนั้นแล้วมันก็จะจบครับ อบรมแล้วก็จะอยู่ตรงนั้นแหละ อย่างที่เขาเรียกกันนะฮะ train แล้วก็นิ่ง ไม่ได้มีการพัฒนาอะไรอย่างต่อยอด วกกลับมาที่การทำงานเป็นทีม ทีมเวิร์กเนี่ยเป็นอะไรฮะ ใช่ knowledge หรือเปล่า เป็น skill หรือเป็น ability หรือ attribute นะครับคำตอบก็คือ teamwork ไม่ใช่ knowledge แน่นอน เพราะฉะนั้นการที่ teamwork เนี่ยมันไม่ใช่ knowledge การอบรมแค่ 2-3 วัน แน่นอนไม่ทำให้เกิด การเปลี่ยนพฤติกรรมจากคนที่เคยอยากทำงานคนเดียว เปลี่ยนให้มาร่วมทีมงานอย่างมีความสุข ด้วยการอบรม 3 วัน เข้าไปเข้าค่าย 3 วัน นะมันทำได้ยากมากนะครับ แม้ว่าในการอบรมเรื่องของ team building หรือ team work เนี่ยถ้าท่านผู้ฟังเคยเข้านะครับ มันจะเป็นการอบรมที่เรียกว่าสนุกทีเดียวนะฮะ 2-3 วันเนี้ยวิทยากรก็จะจัดกิจกรรมแบบจัดเต็มอะครับ คือแต่ละกิจกรรมก็จะมีการรวมตัวกันเป็นทีมแต่ละกิจ พอเปลี่ยนจาก1กิจกรรมที่ 1 ไปกิจกรรมที่ 2 อาจจะมีการสลับคนบ้างนะฮะแล้วแต่กลุ่ม ซึ่งในแต่ละกิจกรรมก็จะต้องเป็นงานที่เน้นการร่วมมือทำงานนะฮะของทุกคนภายในทีม ประเด็นก็คือต้องการที่จะ สร้างเรื่องของทีมเวิร์กให้เกิดขึ้นในใจ วันที่ 1 ผ่านไป วันที่ 2 วันที่ 3 ผู้คนก็เริ่มสนิทสนม เริ่มคุยกัน เริ่มสนุกสนานกับการทำงานเป็นทีมมากขึ้น นะครับ จนถึงวันสุดท้ายที่เรากอดคอร้องไห้ เป็นอย่างนั้นไหมฮะ อาจารย์วิทยากรเขาจะมักจะมีกิจกรรมเนี่ยเพื่อตบท้ายแล้วก็เรียกน้ำตาจากพนักงานทุกคนได้อย่าง เรียกว่าซาบซึ้งมากนะครับ จบมาแล้วผู้บริหารนั่งอยู่ในนั้นก็มีความรู้สึกว่าโอ้มันเป็นกิจกรรมที่ช่างดีเหลือเกินนี่แหละคือสิ่งที่เราใฝ่ฝันทีมเวิร์กนะฮะ จบกิจกรรมวันอาทิตย์ตอนเย็นปุ๊บแยกย้ายกลับบ้าน วันจันทร์เริ่มงานครับ ให้ทายว่าบรรยากาศในการทำงานมันเปลี่ยนไปแบบกิจกรรมหรือมันกลับมาเหมือนเดิม คำตอบส่วนใหญ่ของบริษัทจะกลับมาแบบบรรยากาศเดิมเลย ใครที่ไม่เคยคุยกับใครพนักงาน2คนไม่คุยกัน ไปอยู่ที่นู่นอาจจะคุยกันบ้างยิ้มกันบ้างเล่นกันบ้างเพราะต้องทำกิจกรรมด้วยกันแต่กลับมาแล้วแทนที่จะคุยกันต่อไม่ฮะกลับมาเหมือนเดิม คำถามก็คือผู้บริหารหลายคนก็เลยสงสัยนะฮะว่าไอ้ทีมเวิร์กตรงนั้นน่ะจัดไปแล้วมันจะได้อะไรมันเหมือนพาพนักงานไปเที่ยวมากกว่าตัวนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่หลายบริษัทเนี่ยเลิกเลยนะฮะว่า outing ตรงนี้ไม่ต้องหรอกทีมเวิร์กอะไรเนี่ยไปเที่ยวกันแล้วกัน ไม่จะได้ไม่ต้องรู้สึก ไม่ดีด้วยว่ากลับมาแล้วมันไม่เห็นจะเกิดวัตถุตามวัตถุประสงค์ที่เรากำหนดไว้เลย ท่านผู้ฟังคิดว่าแล้ว อะไรล่ะฮะจะเป็นปัจจัยที่จะช่วยทำให้เกิดทีมเวิร์กขึ้นมาได้จริงๆนะครับผมไม่ได้ค้านการฝึกอบรมนะฮะการฝึกอบรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเป็นการกระตุ้นเป็นการสร้างเสริมจิตสำนึกบางอย่างให้เกิดขึ้นในจิตใจของพนักงานทุกคนว่าไอ้ทีมเวิร์กเนี่ยมันเป็นยังไงมีความยากลำบากแค่ไหนเวลาเจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคร่วมกันมันต้องช่วยกันแก้ไขยังไงเปิดใจรับฟังคนอื่นแบบไหน สิ่งที่พูดมาทั้งหมดมันไม่ใช่ความรู้มันเป็นทักษะปนกับ attribute ก็คือพฤติกรรมที่เขาจะต้องมีจิตใจที่ต้องอยากแสดงออกแบบนั้นด้วยเพราะฉะนั้นเวลาอบรมทีมเวิร์กกลับมาสิ่งที่องค์กรจะต้องทำต่อก็คือสร้างบรรยากาศให้มันเกิดในแง่ของการทำงานเป็นทีมคล้ายๆกับบรรยากาศที่อยู่ในการฝึกอบรมหรือการ outing นั่นแหละฮะกลับมาปุ๊บมันต้องมีบรรยากาศแบบนั้น นะครับต่างคนต่างทำงานแยกฝ่ายไม่ได้ละจะต้องมีบรรยากาศที่จะต้องมีโปรเจกต์ร่วมกันทำงานร่วมกันคิดนะฮะมีโปรเจกต์ที่มาช่วยกันเพื่อทำให้การ ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดอาการต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งเขาเริ่มที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมไปนั่นแหละครับจะทำให้ทีมเวิร์กสำเร็จได้ มีหลายองค์กรนะฮะที่ผมเห็นตัวอย่างมาแล้วจะมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยนะครับผู้บริหารนะฮะระดับสูงเลยนะครับเขา จับได้ว่านะฮะองค์กรของเขาเนี่ยขาดเรื่องของการทำงานเป็นทีม ก็เลยติดต่อวิทยากรที่เก่งเรื่องทีมเวิร์กเนี่ยมาสอนนะครับก็บอกว่าเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้ทีมเวิร์กมันเกิดขึ้นกับบริษัทเราหน่อยนะ วิทยากรก็เป็นวิทยากรมือดีนะครับ เข้ามาก็ดีไซน์กิจกรรมอะไรต่างๆนานา การฝึกอบรมตรงนั้นก็สนุกสนาน happy กลับมา ประเด็นคือผู้บริหารไม่ได้ไปเข้าด้วย นะกลุ่มผู้บริหารระดับสูงเลยฮะระดับ Director แล้วแต่เราจะเรียกระดับ C level ทั้งหลายเนี่ย ปล่อยให้พนักงานไป นะครับโดยที่ผู้บริหารไม่ได้ไปเข้า อาจจะเข้าไปแป๊บเปิดงานแล้วก็กลับแล้วก็มีบอกว่างานเยอะนะฮะต้องรีบกลับมาเคลียร์งานอะไรเงี้ยแล้วแต่สไตล์ พอกลับมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พนักงานเองบางทีเขาก็รู้สึกดีนะครับ หลังจากที่กลับมาแล้ว แต่ของจริงที่ผมเจอกับบริษัทแห่งหนึ่งก็คือ Director 2 คนนะครับ เขาไม่ถูกกัน เนี่ยเขาไม่ถูกกันเลยนะครับเรียกว่าประชุมกันทีไรชี้หน้าด่ากันทุกที หรือบางทีก็ไม่คุยกันเลยก็มีนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในการทำงานจริงๆ ก็คือ 2 ฝ่ายนี้มันต้อง co งานกันอยู่ตลอด มันต้องคุยกัน แต่เนื่องจาก director ไม่ถูกกันก็เลยไม่คุยกัน สิ่งที่เขาทำคือสั่งให้ลูกน้อง director สมมติ director กสั่งลูกน้องตัวเองว่าคุณเอางานตรงนี้นะ ไปขอให้ฝ่ายขอเนี่ยเขา ร่วมมือกับเราหน่อย ลูกน้องก็เดินไปแต่ลูกน้องเองก็ไม่กล้าขึ้นไปคุยกับ director ถูกไหมฮะก็เลยเดินไปคุยกับเพื่อนตัวเองที่อยู่อีกฝ่ายหนึ่งว่าเธอนายฉันเนี่ยอยากให้นายเธอช่วยทำตรงนี้หน่อย ไอ้ลูกน้องคนนี้ก็เดินขึ้นไปหานาย โดยเอาเอกสารเอางานขึ้นไปคุยกับนาย นายก็คุยกับลูกน้องคนนี้ว่าไม่ทำงั้นเธอช่วยไปบอกฝ่ายนู้นหน่อยนะว่าฉันไม่ทำ ไอ้นี่ก็เดินลงมาบอกเป็นคล้ายเป็น messenger นะฮะส่งสารไปส่งสารมา ลักษณะแบบเนี้ย บางคนนายบางคนยังมีลักษณะที่ว่าด่าอีกฝ่ายหนึ่งให้ลูกน้องฟัง นินทาความไม่ดีของอีกฝ่ายหนึ่งให้ลูกน้องฟังทั้งๆที่มันก็มีสิ่งที่ดีที่จะควรพูดกันถูกไหมครับ แต่คุยแต่สิ่งที่ไม่ดี มันเลยทำให้ลูกน้องมองอีกฝั่งหนึ่งแย่ไปด้วย สุดท้ายไอ้ทีมเวิร์กที่อุตส่าห์ไปอบรมกันมาพอกลับมาปั๊บเนื่องจากนายไม่เปลี่ยน ลูกน้องก็เลยต้องกลับมาด้วยบรรยากาศเดิม ไม่เป็นทีมนะอันนี้คือประเด็นของผู้บริหารเลยนะครับ ดังนั้นถ้าจะสรุปตรงนี้ก็คือในประเด็นแรกนะฮะ ถ้าเรา จัดอบรมทีมเวิร์กกลับมาแล้ว ตัวแรกสุดก็คือต้องเช็คผู้บริหารระดับสูงของเราก่อนว่าพร้อมไหมที่จะทำงานเป็นทีมให้พนักงานเห็นด้วยเหมือนกัน นะครับ จะต้องไม่ชี้แล้วก็เรียกว่าด่ากัน หรือจริงๆประชุมกันเนี่ยด่ากันได้เพียงแต่มันจะต้องมีบรรยากาศบางอย่างของความร่วมมือเพื่อทำให้บริษัทได้ในสิ่งที่ดีขึ้นนะครับ ผมก็เห็นนะฮะที่ประชุมบางบริษัทนี่โอ้ยนายคนที่1นายคนที่2นี่ประชุมกันนี่ขโมงโฉงเฉงนะฮะบางคนนี่ถึงกับตบโต๊ะแล้วชี้หน้าเลยว่าโอ้ยความคิดคุณนี่มันใช้ไม่ได้ แต่สุดท้ายพอเดินออกจากห้องประชุม สิ่งที่ผมเห็นก็คือ นายสองคนนี้เดินกอดคอกันออกมาหัวล่อต่อกระซิกนะฮะพูดเรื่องตลกขำขันกันจนกระทั่งไปกินข้าวด้วยกันกลับมา เสร็จแล้วก็มาตบโต๊ะกันต่อในห้องประชุม ผมก็ถามนายว่าเอ๊ะอย่างนี้มันนายทำได้ยังไงทำไม ไม่รู้สึกไม่ดีเลยเหรอมีคนมาชี้หน้าแต่ออกไปกลับกลายเป็นว่า ทำงานด้วยกันได้อย่างดีแกบอกว่างานคืองานคนคือคนไอ้นั่นคือเรื่องงานหน้าที่ของผมคือผมก็ต้องเช็คก็ต้องดูหน้าที่เขาเขาต้องเช็คงานของเราเพื่อทำให้บริษัทได้สิ่งที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเราโต้แย้งกันได้แต่เรายังเป็นทีมเดียวกันครับพูดอย่างนี้เรายังเป็นทีมเดียวกันคือทีมของบริษัทเพราะฉะนั้นออกจากห้องประชุมเรายังเป็นเพื่อนกัน ทำไมต้องเอาเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องของบริษัทซึ่งเป็นงานมาปะปนกับเรื่องส่วนตัว พอนายพูดอย่างนี้ปั๊บ ไปไหนละฮะความรู้สึกตรงนี้มันต่อยอดไปยังลูกน้องตัวเอง ลูกน้องตัวเองก็เห็นตัวอย่างที่ดีเขาก็อยากทำแบบนี้บ้างเพราะฉะนั้นการทำงานเป็นทีมมันก็เกิดได้ไม่ยากนักถ้าผู้บริหารเป็นผู้นำแบบนี้นะครับตัวที่2ที่สำคัญนอกจากผู้บริหารก็คือหัวหน้างานกับระดับผู้จัดการ ระดับนี้เองก็ต้องมีจิตใจในแง่ของทีมเวิร์กด้วยเหมือนกัน นะครับก็คือไม่ใช่แค่ผู้บริหารระดับสูงเห็นนะฮะระดับนี้เองต้องเรียกว่าเป็น key สำคัญในการสร้างทีมงานภายในหน่วยงานของตนเองเลยนะครับ คนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่ดึงเอาความสามารถของแต่ละคนในทีมต้องสามารถที่จะลดความขัดแย้งในทีมลูกน้อง2คน3คนทะเลาะกันขัดแย้งกันหัวหน้างานหรือผู้จัดการจะต้องลงไปแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยตัวเองโดยที่ทำตัวเองให้เป็นตัวอย่างด้วยที่1 2ก็คือเชื่อมเป็นคล้ายๆกาวใจนะฮะเชื่อมสัมพันธ์ให้ได้แล้วก็สร้างบรรยากาศให้เขาทำงานร่วมกันด้วยความเรียกว่ามีความสุขอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญหัวหน้าบางคนชอบทำงานคนเดียวไม่ชอบทำงานกับคนอื่นเติบใหญ่มากับการทำงานที่เป็นคล้ายๆสายงานเฉพาะทางพอได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าก็ไม่รู้จะสร้างทีมงานยังไงองค์กรแบบนี้แปลว่าไม่ได้ผิดที่เลื่อนเขาเป็นหัวหน้าแต่ผิดที่ไม่ได้พัฒนาเขาก่อน ดังนั้นก่อนที่จะเลื่อนใครขึ้นมาเป็นหัวหน้าท่านต้องมั่นใจนะครับว่าคนคนนี้สามารถขึ้นมาแล้ว ไม่ทำให้ทีมมันแตกก็คือทำให้ทีมผนึกกันได้ดีกว่าเดิมไม่ใช่ขึ้นมาปุ๊บทีมแตกเลยแบบนี้ไม่เหมาะที่จะเป็นหัวหน้า นะครับนี่คืออันดับที่2นะครับตัวที่3ก็คือตัวพนักงานเองนี่แหละ จะทำยังไงที่เราจะหาพนักงานเข้ามา เป็นพนักงานที่ค่อนข้างจะมี EQ สูงหน่อยมีจิตใจที่เรียกว่าเปิดรับความคิดเห็นคนอื่นไม่มีอีโก้สูงนักทัศนคติในมุมของทีมเวิร์กโอเค ถ้าทุกอย่างมันลงตัวนะฮะตัวอย่างดีบรรยากาศดีตัวพนักงานเองก็มีแนวโน้มที่จะมีพฤติกรรมแบบนั้นอยู่แล้วด้วยทีมเวิร์กมันเกิดได้ไม่ยากนะครับ สังเกตผมไม่ได้พูดถึง training เลย ใช่ไหมครับ แปลว่าอะไรแปลว่าการทำ training ในเรื่องของทีมเวิร์ก ไม่ได้บอกว่าห้ามทำได้นะครับแต่กลับมาแล้วผู้บริหารผู้จัดการหัวหน้างานและพนักงานจะต้องช่วยกันสร้างบรรยากาศให้เอื้อกับการทำงานเป็นทีม ห้ามชี้กันไปชี้กันมาบอกว่าไอ้เคสเนี่ยคือคุณผิดจริงๆเราทำงานอยู่บริษัทเดียวกันมันคือเราอะฮะไม่ใช่คุณกับผมพวกเขาพวกเรานะฮะสองคำนี้มันไม่สะท้อนให้เกิดทีมเวิร์กเลย นะอีกตัวอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างชัดเลยนะครับเวลาลูกค้ามีปัญหา complain สินค้าคุณมีปัญหานะ ฝ่ายที่รับ complain ก็คือ customer service ก็ไม่ได้ว่าเราต้องรับผิดชอบเรื่องสินค้าเขาก็ชี้ออกสิฮะอ๋อไม่เป็นไรพอดีฝ่ายผลิตเขาอาจจะทำผิดพลาดโน่นชี้ไปทางโน้นเลยนะฮะฝ่ายผลิตก็บอกโอ้ยผมทำถูกหมดก็ชี้ไปไหนชี้ไปฝ่าย QC QC เขาตรวจไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ความผิดของผม นะก็ชี้กันไปชี้กันมาคนนู้นทำไม่ดีคนนั้นทำไม่ดี เคสแบบนี้คือตัวอย่างไม่เป็นทีมเวิร์กเลย แต่บางบริษัทตรงข้ามเลยนะครับลูกค้า complain ไป Customer Service ตอบว่าอ๋ออันนี้ทางเราจะเป็นฝ่ายรับผิดชอบทั้งหมดเดี๋ยวทาง ผมจะประสานงานกับทีมของเราทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทีมฝ่ายผลิตทีมงานทั้งหมดที่เราช่วยกันทำสินค้าอันนี้ออกมาเราจะหาสาเหตุและจะช่วยแก้ไขให้คุณ สังเกตคำพูดเขานะฮะต่างกันเลยนะครับกับการที่ชี้ไปทางโน้นกับชี้มาทางนี้กับการที่ใช้คำว่าเราจะช่วยกันแก้ไขปัญหา ทำยังไงถึงจะทำให้พนักงานนึกถึงคำว่าเราว่าเป็นบริษัทเดียวกันก็อย่างที่ตอบไปแล้วนะฮะคำตอบผู้บริหารระดับสูง หัวหน้างานผู้จัดการและก็ตัวพนักงานต้องผนึกพลังร่วมกันเพื่อให้เกิดทีมเวิร์กให้ได้สำคัญคือผู้บริหารนะครับต้องสร้างบรรยากาศตรงนั้นให้เกิดขึ้นจริงให้ได้นะครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับก็พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ